อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คุณครูนามสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ แล้วคุณครูซันมาล่ะคะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ และเด็กๆที่บ้านล่ะคะ สบายดีหรือเปล่าคะ
ค่ะ
เช้านี้คุณครูอามทานข้าวหรือยังคะ
อ๋อทานแล้วค่ะ
ทานแล้วค่ะงั้นถ้าคุณครูอามทานแล้วแปลว่าคุณครูอามพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปอ่าน
อ่า
อ่านดูอากันก่อน
อ่าได้ค่ะ งั้นเรามาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันเลยค่ะ
ดูอา
เพิ่มพูนความรู้กล่าวว่าร็อบบี้ซิดนีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมา
วันนี้คุณครูอามจะชวนเด็กไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เอ๊ะสัปดาห์นี้หน่วยเรื่องอะไรนะอ๋ออวัยวะของฉันค่ะคุณซันมา
อวัยวะของฉัน
อ่า
หลายอย่างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องปากค่ะ ปากของเราค่ะคุณซันมา
งั้นต้องชวนเด็กๆไปดูปากของเราแล้วล่ะ
อ่าโอเคค่ะ เอ๊ะก่อนอื่น ก่อนอื่นเลยค่ะครูซันมา ถ้าเราไม่มีปากไม่มีฟันล่ะคะ
อุ้ยถ้าเราไม่มีปากเราก็กินอาหารไม่ได้สิคะ
อ๋อใช่
หรือว่าเราก็พูดไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่แล้วค่ะ เราเรียนเรื่องปากและฟันใช่ไหมคะอ่ามาอึ๊บนี่เลยค่ะครูซันมา นี่คุณอังเตรียมมาแล้ว
อันนี้ฟันคุณครูอามเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ ฟัน ฟันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะสอนวิธีการแปรงฟันค่ะครูซันมา แล้วเด็กๆล่ะคะ รู้ไหมคะว่าวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องจะต้องทำยังไง ถ้าไม่รู้ เดี๋ยวเราให้เด็กๆไปดูเลยค่ะ
จะสมมุติโมเดลชิ้นนี้เป็นฟันของเรา เราจะมาเริ่มสาธิตการแปรงฟันอย่างถูกวิธีกันนะคะ ข้อที่หนึ่งฟันด้านนอก วางขนแปรงเข้าหาฟัน ให้ปลายขนแปรงอยู่บริเวณขอบเหงือก โดยเอียงทำมุม สี่สิบห้า องศากับตัวฟัน และขนานกับแนวฟัน ขยับขนแปรงไปมาในแนวหน้าหลังเป็นระยะสั้นๆ ไม่เกินครึ่งซี่ฟัน ปัดขนแปรงขึ้นในฟันล่างและปัดขนสำหรับฟันบน ในแต่ละตำแหน่งควรแปรงประมาณ สิบ ครั้งนะคะ ข้อสองนะคะ ฟันด้านใน วางขนแปรงบริเวณขอบเหงือกและแปรงฟัน โดยเอียงทำมุม สี่สิบห้า องศา กับตัวฟันและขนานกับแนวฟัน ขยับขนแปรงไปมาในแนวหน้าหลังเป็นระยะสั้นๆ ไม่เกินครึ่งซี่ฟัน ปัดขนแปรงขึ้นในฟันล่าง และปัดลงสำหรับฟันบน ในแต่ละตำแหน่งควรแปรงประมาณ สิบ ครั้งนะคะ ข้อสามนะคะ ฟันด้านบดเคี้ยว วางขนแปรงบริเวณด้านบดเคี้ยวของฟัน โดยวางแปรงให้หน้าตัดขนแปรงอยู่ด้านบนของฟันบดเคี้ยว ถูไปมาในแนวหน้าหลังทั้งฟันบนและฟันล่างค่ะ ข้อสี่ ฟันหน้าด้านใน วางแปรงสีฟันในแนวตั้ง ใช้ปลายแปรงสีฟัน แปรงด้านหลังของฟันหน้าแต่ละซี่ โดยขยับและปัดปลายขนแปรงมาทางปลายขอบฟัน ทั้งฟันหน้าบนและฟันหน้าล่างค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณครูซันมาเรา
ค่ะ
เราไปดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องแล้ว
ค่ะถ้าเด็กๆทำได้ตามคลิปนี้นะคะฟันของเด็กๆก็จะสะอาดและสวยงามมากเลยค่ะคุณครูนามคุณครูอามคะในปากของเด็กๆนะมีอะไรด้วยเหรอคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ มีอะไรคะมีลิ้นค่ะ
อ๋อ ลิ้นของเด็กๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้พอมีปากแล้วก็ต้องมีอะไรด้วยคะ
อะไรคะ
ฟันค่ะ
ฟันค่ะแล้วก็มีเหงือกด้วยค่ะไม่ใช่เราแค่แปรงฟันอย่างเดียวนะคะคุณซันมาเราจะต้องแปรงลิ้นของเราด้วยเดี๋ยวให้เด็กๆไปดูคลิปการแปรงลิ้นด้วยนะคะทำไมถึงเราต้องแปรงลิ้นคะคุณซันมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าคราบเศษอาหารค่ะหรือว่าแม้เวลาที่เด็กๆได้ดื่มนมเนี่ย
อ่า
มันก็ไปติดที่ลิ้นของเด็กๆใช่
ใช่ ยิ่งเป็นเด็กๆชอบทานนมใช่ไหมคะเขาจะเรียกว่าเป็นฝ้าใช่ไหมคะคุณซันมาต้องแปรงลิ้นเนาะประมาณสิบครั้งได้เดี๋ยวเราไปดูคลิปการแปรงลิ้นถ้าเราไม่แปรงลิ้นปากของเราก็จะทำเออมีกลิ่นค่ะคุณซันมาอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ มี ใช่ค่ะ
งั้นก็ดูคลิปการแปรงลิ้นอีกหนึ่งคลิปนะคะ
การแปรงลิ้น อย่าลืม แปรงที่ลิ้นเพื่อกำจัดคราบจุลินทรีย์และป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นปาก โดยการปัดขนแปรงสีฟัน จากโคนลิ้นมาทางปลายลิ้นประมาณ สิบ ครั้งค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะดูวิธีการแปรงลิ้นไปแล้วเอ๊ะคุณซันมาคะ
ค่ะ
อะไรบ้างคะที่ทำให้ฟันของเราอ่ะผุอะค่ะ
โอ้โห อย่างเงี้ยคุณครูเชื่อได้เลยค่ะว่าเด็กๆหลายคนจะต้องชอบมันแน่ๆเลย
อะไรคะ
นั่นก็คือ อมยิ้มค่ะ
โอ้ ยอมยิ้มอย่างเดียวเหรอคะครูซันมา
อ่าอาจจะเป็นขนมกรอบๆด้วยค่ะคุณครูอา
อ๋อพวกของหวานอย่างเช่นเค้กขนมหวาน
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วช็อกโกแลตล่ะคะ
ด้วยค่ะ
โอ
อ่าแต่ไม่ว่าเราจะทานอะไรก็แล้วแต่ค่ะคุณครูอาถ้าไม่อยากให้ฟันของเราไม่สวยเราต้องแปรงฟันค่ะ
้ ค่ะ แปรงฟันค่ะ แปรงฟันนะคะเด็กๆอย่างน้อยนะคะจะต้องแปรงวันละสองเวลาค่ะก็คือเช้ากับเย็นแต่ถ้าสมมติระหว่างวันนะคะคุณชันมาถ้าเราทานพวกขนมหวานช็อกโกแลตอย่างเงี้ยมันจะติดตามฟันถ้าเราอยู่ข้างนอกนะคะถ้าเราไม่สะดวกแปรงฟันเราก็ไปบ้วนปากค่ะเพื่อที่จะให้คราบช็อกโกแลตหรือว่าคราบของหวานที่ติดในฟันออกไปค่ะฟันของเราก็จะได้ไม่ผุด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะในสุนนะของท่านนบีนะคะให้เด็กๆแปรงฟันขณะที่ก่อนเด็กๆจะทำการละหมาดค่ะการละหมาดของเรามีทั้งหมดกี่เวลาคะคุณครูนะ
อ่าค่ะ อ่า ห้าเวลาค่ะ
ทุกครั้งเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าปากของเราจะได้สะอาดด้วยค่ะ
โอ้ค่ะถ้าสมมุติเราไม่แปรงฟันจะมีตัวอะไรคะ
เชื้อโร
มีเชื้อโรคเราไปดูคลิปเล็กๆน้อยๆค่ะก่อนจะจบกันนะคะว่าเวลาถ้าเราไม่แปรงฟันเชื้อโรคตัวนี้นะคะจะไปทำลายฟันค่ะคุณซันมา
ค ใช่ค่ะเพราะงั้นเราต้องทำลายเจ้าตัวเชื้อโรคให้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะถ้างั้นเราลาเด็กๆเลยค่ะอัปปิดประชุมค่ะ
ปิดประชุมกล่าวว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ
ชุมกล่าวว่า วะบิฮัมดิกะ
อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ
อัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะตุบูอิลัย
วะอะตูบุอิลัยกะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
แปรงฟันให้ฟองฟูฟูดูสิดูหนูชอบแปรงฟัน ที่ฟันนั้นมีเศษอาหาร ที่ฟันนั้นมีเศษอาหารเชื้อโรคบอกกันรีบมากินเร็วไว้ แต่พอมาถึงที่ปาก แต่พอมาถึงที่ปากเชื้อโรคงงว่าที่ฟันมันหายไปไหน และแล้วเชื้อโรคตกใจ และแล้วเชื้อโรคตกใจที่ฟันหายไปเพราะเด็กๆแปรงฟัน เย้ ฟันสะอาดแล้วจ้า แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา เฮ้ยไหนดูซิ มีเศษอะไรติดอยู่อีกไหม อีกรอบหนึ่งดีกว่า เอาละนะ แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วแปรงข้างขวา แปรงข้างหน้าแล้วก็แปรงข้างใน แปรงข้างซ้ายแล้วก็แปรงข้างขวา
เป็นไงเด็กๆ สดชื่นปากไหม นี่แหละเราก็จะห่างไกลฟันผุแล้วนะ